ปีนี้ไม่มีผู้ชายให้ดอกไม้ให้ของขวัญให้หัวใจจริงๆเลยเหรอเนี่ย ทำไมสถิติมันแย่ลงทุกปีเลยวะ
คุณบุ๋มครับ
พี่ยง มีอะไร
เอ่อคือผมมีของอยากจะให้ครับ
ฮะ
นี่ครับ
อะไรเนี่ย
คือคือจริงๆแล้วผมอยากซื้อดอกกุหลาบให้คุณบุ๋มแต่ว่าดอกกุหลาบมันหมดครับผมก็เลยเหมาพวงมาลัยทั้งสี่แยกครับเพื่อที่จะทำบุญกับเด็กและก็ให้คุณบุ๋มด้วยครับ
ให้ฉันทำไมอ่ะ
เอ่อ คือมัน คือ ทำไม
ทำไรอ่ะ
คือว่าถ้าคุณบุ๋มไม่อยากได้ก็ไปไหว้ศาลพระภูมิที่บ้านคุณบุ๋มก็ได้ครับ
ฮะฮะ อีพี่ยงอะไรวะเนี่ย คนนะเว้ยไม่ใช่ศาลตายายแล้วคอนโดมีที่ไหนแล้วศาลพระภูมิอ่ะ แต่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ เข้าใจ feel แล้วว่าศาลตายายท่านรู้สึกยังไง น่าเอ็นดูอ่ะ